สามบุกใหรถตีเต็มเลยตัวท e uh> uh uh> ี่หนา่งหมึ่งสองสุดใกล้จุดสามในที่นี้คสอเงาแกให้เต็มสิบเลมสามนรึอือสามเกือบสุดสิบป็นตำเกนระาแขมเลยประเดี๋ยนกาลังงาเลยดิ จับน,าท,บา,น,บนาที่อยู่บ้านจับนาที่อยู่บา้านพ่อผมไฟนี่ยังม่ถันีไาเอาล้มเลยถ้าขึ้นเรื่อยเดี๋ยวผมไฟกันเดง บุญหลอกหายโรงพยบาลหายจังเต็มเรื่อยๆเด้อบังไทยของเขากระเขาขอเขบความใสธรรมดาฐานเจ้าภาพเจ้าแต่ว่าเนี่ยฐานเจ้าภาพที่ไม่เกียรติั้งหลายน้องจีนก็มาขับเซ็งมาฟังอ่าขับเซ็งนั่งกันเนาะบุญบักไสร้างหัวบ่อของเขาที่ว่ากในช่วงเขาวิมากกับเขากระชากเขาได้จัดงานหายจังเหมันนี่แล้วสีลงมาเล